บันทึกไทยเบฟหน้านี้ ร่วมสร้างความยั่งยืนสู่สังคม การดำเนินโครงการพัฒนาชุมชนของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน มุ่งเน้นความสำคัญในเรื่องการสร้างความยั่งยืน โดยเริ่มต้นจากการวางรากฐานเศรษฐกิจชุมชน ให้สามารถจัดการตนเอง พร้อมน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางการพัฒนาชุมชน การสร้างสัมมาชีพชุมชนและพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก คือหนึ่งปณิธานของการพัฒนา ต้นแบบในการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง คนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเอง ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ โดยไม่เบียดเบียนตนเอง ผู้อื่น และสิ่งแวดล้อม โครงการไทยเบฟร่วมสร้างต้นแบบตำบลสัมมาชีพ 1 บริษัท 1 ตำบล ได้ดำเนินงานในพื้นที่ตำบลเขาถ่าน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำบลโพนทอง จังหวัดชัยภูมิ และตำบลบัวใหญ่ จังหวัดน่าน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพ ด้านการบริหารจัดการตามแผนแม่บท และสอดคล้องกับชุมชน สามารถเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นต่อไป การขับเคลื่อนไปพร้อมกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัด ส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน เชื่อมโยงไปยังการเกษตรและการแปรรูป ผ่านการบริหารจัดการของชุมชน มุ่งเน้นให้เกิดการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เข้าถึงวิถีชุมชน สืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิม และก่อให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน